ออนะชีวิตเราในเกิดมาเนี่ยนะนกม้องมั่งนังเดี๋ยวพอตัวนะครับมีมากสร้างมากมีน้อยสร้างน้อยนะครับไม่มีต้องห่าก็ลังใจในการสร้างนี่แปลงนี้นะโอ้โหถือว่าคุ้มค่านี่ถนนลาดยางเลยไม่ต้องไปฝ่าดงฝ่าเรียกว่า,าหินคุกไม่ต้องไปฝ่าลูกลังนะถึงหน้าที่เราเลยนะครับแล้วรถผ่านตลอดเวลาเลยนะครับใครเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์ฝากาฝากดแชร์หน่อยละกันเดี๋ยวพาไปดูท,ที่ที่มันถูกๆซื้อแล้วอาชะหน่อยกลับบ้านได้เลยไม่ต้องรอคอยอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับไฟฟ้ามีประปามีนะแล้วก็น้ําไม่เคยท่วมมาก่อนนะครับ โอ้คนเข้ามาไวมากร้อยส0งคนแล้วขอบคุณมากเดี๋ยวผมปิดสิ็จทีนี้นักราดพาไปชมนี่โอ้โลูกค้ามาตลอดเวลาเลยนะครับมาดูกันเต็มได้หมดเลยนะครับถือว่าคุ้มค่าสบายสบายอีกหนึ่งที่เลยนะครับนี่เขาล้อมั้วไม้ให้แล้วเป็นแปลงของเคเอสแลนด์เขครับของคุณชานของคุณจอยอล้อมล้วมให้หมดแล้ว ผมนะเขาเรียกว่าผมที่ไวนในระดับหนึ่งแล้วกันเนาะไฟฟ้าก็มีประปาก็มีไฟถนนก็เต็มไปหมดไม่ไกลกรุงเทพด้วยอ่าสบายอกสบายใจได้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะพาไปคุยกับเจ้าของใจดีของเราเจ้าของรูปหล่อของเราผมขอให้ดูก่อนว่าภาพโดยรวมมันเป็นยังไงบ้างภูเขาห้อมล้อมนะท่านผู้ชมภูเขารอบด้านเลยนะครับแต่ภูเขาด้านนี้อาจจะไม่สดใสนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นฤดูแล้งแล้วนะครับกุมภาพมีนาเมษานี่เริ่มแรงแล้วฤดูเขาเรียกว่าฤดูฝนที่เขียวสวยสบายเลยตรงไปนิดเดียวก็เป็นคลองส่งน้ำแล้วตรงไปนิดเดียวไม่ไกลมากก็เเาารียกว่ เรียกเขาว่าชุมชนใหญ่ไปตัวอำเภอก็ไม่ไกลมาก400กว่าคนแล้วนะครับก่อนที่จะไปคุยกันนะครับขอหัวใจรัวๆสักคนละ20ดวงอ่ากดรัวๆเลยคนละ20ดวงแล้วกันนะครับจะได้เป็นขวัญและกำลังใจในการเรียกว่าเก็บเงินเก็บทองกันอ่าใครจะกู้ธนาคารปลูกบ้านก็ลองมาคุยดูนะครับเบอร์แกเบอร์จะไม่ยากหรอกอท่านผู้ชม500คนแล้วขอบคุณมากอเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมบอยสิทธิธราชพาไปคุยกับเจ้าของใจดีอ่ะโทรมาหาได้เลยราคาตรงๆกันเลยอ่ะตามมาเดี๋ยวผมพาไปคุยกัน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวคุณหน้าคุณตากันอีกแล้วนะครับเอ๊ะอันนี้คุณคุณชาหรือเปล่าครับคุณชาครับอ่ะคุณหน้าคุณตาเลยนะครับผมคุณชานี่อยู่อะไรนะเคอะไรนะเคเอสแลนด์ครับเคเอสแลนด์เคเอสแลนด์นี่ก็ได้ข่าว่าสร้างเขาเรียกว่าทาพัฒนาพื้นที่มากี่แปลงก็ขายหมดเลยครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ใหม่ล่าสุดใช่ไหมครับใช่ครับ เดี๋ยวโอ้โหรถมาเยอะเหมือนกันนะครับคุณชานผมถามก่อนแปลงตรงนี้เล็กสุดกี่ตารางวาครับ200ตารางวาครับ200ตารางวาอยู่ในชุมชนเลยใช่ไหมครับใช่ครับเรียกว่าการชุมชนเลยก็ได้ใช่ครับคุณชาน2 0 0ตารางวาเนี่ยผมยังไม่ถามนะว่าอยู่ที่ไหนอำเภออะไรจังหวัดอะไรผมถามก่อนว่าน้ําท่วมไหมไม่ท่วมครับจะกี่ปีกี่ปีก็ไม่เคยท่วมหรอครับใช่ครับเอ่ย้อนหลังไป5ปีล่ะไม่ท่วมครับ10ปีก็ไม่ท่วมครับทำไมคุณชารู้ล่ะครับ ผมคนท่าม่วงครับคนพื้นที่อ้าวคุณชานเฉลยมาแล้วนะครับคุณชานเป็นคนท่าม่วงก็แสดงว่าที่ดินตรงนี้ต้องอยู่ท่าม่วงใช่ครับตำบลอะไรเนี่ยฮะตำบลพังตู่ครับตำบลพังตู่อำเภอท่าม่วงจังหวัดล่ะครับกาญจนบุรีครับกาญจนบุรีเอ๊ะอย่างนี้แปลงอย่างนี้คุณชานเลขสุขสอนอะไรตารางวาใช่ไหมครับใช่ครับมันไกลจากกรุงเทพไหมอ่าก็ประมาณร้อยโลครับร้อยกิโลใช่ครับแล้วจากเนี้ยครับอ่าเขาเรียกว่าไปขึ้นเส้นอะไรนะเอ็มอะไรน่าจะไม่ได้แปดสิบเอ็ดไกลไหม ยี่สิบห้าโลครับก็ไม่ไกลเอ้คุณชานครับตรงเนี้ยท่าม่วงกาญจนบุรีพังตุของเราเนี่ยเล็กสุดสวยตารางวาเกินราคาสมัยว่าเท่าไหร่อะครับสี่แสนสองหมื่นเก้าพันครับสี่แสนสองหมื่นเก้าพันใช้เงินจองเยอะไหมครับสามหมื่นบาทครับก็ไม่เยอะมากครับผมไฟฟ้ามีไหมฮะมีครับปลาปลามีครับเพื่อนบ้านมีครับรั้วมีครับครบหมดเลยครับค่าโอนใครออกครับ ทางโครงการออกให้ครับแทบไม่ต้องทําอะไรเลยเดี๋ยวเจ้าคุณชาเดินพาชมไปดูซิว่ามันตรงกันที่เราพูดกันไหมนะครับคุณทางคุณชานิดนึงผมเม่ยืนในคุณชาครับเกือบครึ่งชั่วโมงรถเนี่ยนะมันถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นไหนเส้นจากไหนไปไหนเส้นอะไรยังไงอะครับมันเป็นเส้นรัดถนนทางหลวงนะครับลัดมาเข้ามาตรงนี้ได้แล้วก็ไปออกดินขอเพื่อไปลาดบุรีมันก็เข้าตัวทามวงก็ได้ครับตรงเนี้ยนะฮะใช่ทำไมรถวิ่งกันทั้งวันเลยล่ะ ก็ข้างในก็จะมีชุมชนนะครับมีชุมชนใหญ่ใช่ครับรถเนี่ยนอกจากว่ารถสัญจรผ่านแล้วเนี่ยยังมีเขาเรียกว่าประชาช,ชนในพื้นที่ด้วยใช่ไหมครับใช่ครับนี่คุณชาญที่หนึ่งที่เราเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีทั้งหมด,โ,ดโครงการเนี่ยได้ข่าวว่าครึ่งโครงการเนี่ยจับจองไปหมดแล้วใช่ครับอย่างแปลงที่เรายอยู่นี่ไปยังไปแล้วครับไปแล้วถ้าไปอีกแปลงหนึ่งแล้วครับยังอยู่เอ๊ะก็แสดงนะว่าเนี่ยมีคนมาซื้อหากันเยอะะแต่ไม่หมดเลยส่วนใหญ่เป็นคนที่ไหนครับ ก็มีคนท่าม่วงก็มีครับคนกรุงเทพคนนนบุรีอเอาง่ายๆว่าคนในคือคนในพื้นที่อ่าแล้วก็คนจากกรุงเทพและปะริมณฑลใช่ไหมครับใช่ครับคุณชานผมถามก่อนโอ้โหลมมลันแรงมากๆเลยคนสนใจคุณชานวันจองสามตัวนี่นัดชมได้ทุกวันเลยครับอะไรนะครับนัดชมได้ทุกวันไหมได้ทุกวันครับไม่มีวันหยุดไม่มีครับคุณชานของเราเนี่ยมันใกล้กับอะไรบ้างอ่า ถ้าจับพิกัดวัดโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยอ๋อถ้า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 ที่คนรู้จักวัดท่ำเสือวัดท่ำเสือก็ประมาณสิบสองสิบสามโลครับก็ไม่ไกลมากใช่แล้วส <12 S 2> ิบสองถึงสิบสามโลใช่ครับอ่ะแล้วอย่างนี้ใกล้ไหมอีกนิดคุณชานครับครับอบตอ,อะไรยังไงจับพิกัดได้ไหมจับได้อบตก็ประมาห้าโลอบตอทั้งกูห้ากิโลใช่ครับหรือง่ายสุดคุณชานครับโอ้โหรถมันวิ่งไม่ขาดสายเลยนะครับโทรหาคุณชานี่เบอร์อะไรนะ ศูนย์เสเจ็ดเจ็ดสี่ปครับาดเจดเจ็ดใช่ครับเบอร์ของคุณจอยนะครับอ๋อใครโทรมาก็บอกขอสส่คุณชานก็ได้หรือคุยกับคุณจอยเลยก็ได้ใช่ครับเออยางงี้คุณชานคุณจอยทั้งสองท่านเนี่ยโทรหาได้หมดแต่อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดสมมติยังไม่มีเวลามาดูที่มันสวยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะหมดแล้วเนี่ยโอนจองเลยได้ไหมได้ครับไม่ไม่เป็นไรใช่ไหมเป็นไรครับแล้วทําสัญญาไหมครับก็ได้ทุกเคนะครับ ก็สมมติถ so ้าโอนจองแล้วน yeah, wow. anyway> ัดโอนไปโอนที <S <S> <S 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 ่ดินเลยก็ได้ก็ได้หรือจะเข้ามาทําสัญญาก่อนก็ได้อ้าวแล้วอย่างี้มันจะไปโอนจองที่ที่ดินยังไงฉลดมันมีแล้วเหรอฮะฉลดมีแล้วครับอ๋อฉลดพร้อมแล้วใช่ครับอ๋ออ๋อแสดงว่าวันนี้สมมตินะมาดูตอนเช้าเนี่ยบ่ายเนี่ยมีเวลาว่างไปโอนก็ได้เลยใช่ครับสบายเลยใช่ครับแล้วฉลดที่สี่อะไร คุณแดงครับคุณแดงนสสี่จอจานถูกกฎหมายตามหลักทุกอย่างเลยใช่ครับคุณจาันเดี๋ยวเดินชมกันสักนิดนึ่งนะครับนี่ท่านผู้ชมนี่ให้ดูบรรยากาศอนี้นี่โอ้โหแถวนี้คุณชานเขาปลูกผลละหมากลากไม้นั่นต้นปาล์มใช่ไหมครับต้นปาล์มครับอ่ามีต้นปาล์มแล้วตรงนี้นะของเรามันเสียอยู่อย่างเดียวคือมันเป็นฤดูที่เรียกว่าฤดูแล้งแล้วกันเนาะถ้าฤดูฝนนี่ภูเขาเป็นไงเขียวสวยครับกี่กี่ลูกครับแถวนี้โอ้โหเยอะครับรอบด้านเลย เขาเรียกว่าภูเขาล้อมเราไว้หมดแล้วลอ,อ่าท่าู้ชมอย่าลืมนะเขาเรียกว่า200ตารางวา4 2900 0พังตุท่าม่วงการจนบ,บุรีนะครับโทรหาคุณชานก็เบอร์ที่กะถือนั่นแหละไอ้7 9 3 7 7 7 8 7 7 2อ่ะเดินกันไปสักหน่อยคุณชานครับอันนี้มีคนอยู่ไหมบ้านหลังเนี้ย มีเพื่อนบ้านนะครับอ่านี่มีรถจอดอยู่แสดงว่าใครมาอยู่เนี่ยมีเพื่อนบ้านแน่นอนนี่ครับอ่าไม่เหงาเดียวดายแน่นอนเอ้คุณชายข้างหน้าในี่ภูเขาเหรอใช่ครับเป็นภูเขานะครับใช่ครับอ่าราคาอีกั้างหนึ่งสองร้อยตารางวาเท่าไหร่นะคุณชายสี่แสนสองหมื่นเก้าพันสี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นผมเข้าไปฝั่งนู้นได้ไหมคุณชานไปกับผมด้วยดีฮะอ่าไปดูกันนิดนึงขอดูวิวภูเขาดูอะไรสักหน่อยนึงและหนึ่งไร่มีไหมหนึ่งไร่เท่าไหร่อะ หนึ่งไรแสนหกหมื่นเก้าพันครับไอ้ยางงี้ซื้อหนึ่งไรก็ได้เกว่าคุ้มค่ามากดีกว่าทีฮะเพราะถ้าเกิดส่งให้ตารางวามันสี่แสนกว่าใช่ไหมใช่ครับถ้าเกิดคูณสองมันก็ต้องแปดแสนกว่าแต่ของเราเนี่ยเจ็ดแสนก็บาทใช่ครับถือว่าคุ้มค่าเลยครับคุณชาญถามหน่อยในบรรยากาศสวยๆอย่างเงี้ยไอ้ติดถนนลาดยางอย่างเงี้ยขายของได้ไหมได้ครับเปิดร้านค้าได้แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เขามาซื้อตรงนี้ของคุณชาญเนี่ยฮะเขาซื้อไปทําอะไรกัน อ่าจะเป็นบ้านอ่าบ้านสวนบ้านพักบ้านตากอากาศแล้วก็เป็นบ้านไวกษียนนะครับบ้านไวกษียนใช่เอ๊ถามต่ออีกนะครับครับอย่างเงี้ยคนกรุงเทพมาซื้อปริมณฑลมาซื้อคนพื้นที่มาซื้อกะว่าเก็บไว้ในอานาคตอนาคตราคานี่มันจะตกหรือมันจะเพิ่มหรือมันจะยังไงไหมมันเหมือนทองมันเหมือนราคาทองไหมเพิ่มครับไม่มีรถไม่ครับมาพัฒนาสะหน่อยนึงใช่มาปลูกบ้านซะสบายเลยซื้อเก็บเป็นมรดกก็ได้ครับอ่าสบายอกสบายใจข้าโอนก็บอกแล้วออกให้ทั้งหมดใช่ครับ อย่างเช่น429,200ตารางวาคุณชานสมมุติว่าชอบเนี่ยมาทําการจับมาทําการจองแล้วที่เหลือเนี่ยมีส่วนเพิ่มอะไรต้องไปจ่ายวันที่โอนอีกไหมไม่มีแล้วครับแค่นี้จบเลยใช่ครับต้องมาเสียค่าไฟฟ้าข่าป,ป,ปาลาอะไรอีกไหมไม่มีครับอ่ะสบายใจกันอีกนะครับคุณชานเดินอีกนิดนึงฮะเดินไปตรงนู้น,น,นจะอยากจะดูมุมนู้นสัหน่อยโอ้โหภูเขามันสวยนะครับเอ๊ะอย่างนี้คุณชานไอ้หน้าหน้าที่เราเนี่ยเดินไปคุยกันได้ฮะมันหันหน้ามาทิศอาทิตอะไรถนนทิศตะวันออกนะครับ อ่ะมันจะออกใต้ๆตหน่อยใช่ไหมฮะใช่ใชครับอ่ะคุณชานนี่นี่นี่คผู้ชมบางคนสอบถามมานะครับมีภูเขาอยู่หน้าที่เลยนี่่านผู้ชมนี่มีภูเขาหน้าที่มองเห็นอย่างนี้เลยนะครับใครชอบก็ขอเขวใจรัวๆสักคนละสิบยี่สิบดวงหน่อยละกันนะที่มันสวยที่มันคุ้มค่านะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านอย่างนี้เลยคุณชานอย่างเงี้ยผมผมคนเอาง่ายๆเลยคนไทยพูดแบบไม่ต้องแปลไทยเป็นไทยนะครับคนไทยกลัวน้ําท่วม อ่าลัวว่าปีเจ็ดสามน้ำจะท่วมเจ็ดสองน้ำจะท่วมนี่มันก็หกเก้าเลยใช่ไหมครับครับอะไรที่คุณชานจะพูดให้ทุกคนสบายใจหนว่ามาซื้อที่กับเคเอสแแล้วเนี่ยสองร้อตารางวาสี่แสนสองหมื่นก็พันแล้วเนี่ยอีกห้าปีสิบปีน้ำจะไม่ท่วมอ่าครับคือเริ่มต้นคือผมเป็นคนท่าม่วงผมจะรู้จุดไหนที่สูงที่ต่ําแล้วทงเนี้ยผมอ่าทุกโครงการที่ผมซื้อเนี่ยมาจัดสรรเนี่ยครับผมก็จะคัดว่าเอาที่ที่มันสูงที่ว่า มีทางระบายน้ําหรือที่เราสูงกว่าแถวบ้านนะครับซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะลาดที่ตรงเนี้ยเราจะลาดลงไปครับท่สุดนู้นตรงนู้นก็จะมีคลองชลประทานก็สบายใจได้ใช่ครับว่าน้ําเนี่ยไม่ท่วมใเมื่อน้าไม่ท่วมคุณชาญแล้วเขาเรียกว่าน้าจากข้างข้างเคียงเนี่ยข้างที่มันจะไหลมาหาเราไหมไม่มีนะครับไม่เคยมีประวัติใช่เพราะว่าเขาก็ลาดลงไปครับตามธรรมชาติครับโอเคอันนี้ก็สบายใจคุณชาเดวขอมูลตัวนิดนึงคุณชาญยืนตรงนั้นก็ได้ครับผมอยากจะดูมุมนี้มากนะครับ อ่ะวันนี้ถือว่าสวยเลยดูบ้านสักหน่อยนึงกูใช้ยขยบกาไปหน่อยนึงนะครับนี่คุณยายผมถามต่ออย่างงี้นะครับสมมุติว่าคนมาซื้อละนะโอเคมั่นใจแล้วว่าน้ําไม่ท่วมแน่นอนแล้วคนแก่คนเท่าคนแก่อะไรต่างมาอยู่เนี่ยของกินของใช้เนี่ยมันจะกันดานไหมมันจะแบบทุลักทุเลไหมไม่ครับเมื่อกี้เซเว่นก็วิ่งผ่านไปอ๋อมีเซเว่นส่งด้วยใช่ครับแล้วโชว์หวยชาวบ้านเยอะไหมก็เนี่ยลงออกไปแค่800เมตรตรงนี้ก็มี ตรงมุมนู้นก็มีครับมุมนี้ก็มีมีหลายร้านเลยครับโชห่วยอ่ะโชห่วยมีละแล้วอย่างนี้่ะฮะตลาดนครับมีไหมมีครับก็แถวอมตะนครับใกล้ๆสี่โลสี่โลครับมีสี่โลสี่โลห้าโลครับมีตลาดนัดแน่นอนมีครับอ่าอันนี้ก็โอเคอิ่มแน่ๆนะครับอิ่มอกอิ่มใจโดยการนี้อยู่พื้นที่อิ่มอกอิ่มปากอิ่มท้องสบายแน่แล้วอย่างนี้คุณชานมันขาดไม่ได้ปัจจัยสี่เมื่อรู้ว่ามีของกินมีของใช้ละนะโรงพยาบาลอนามัยนี่มันไกลกันไหมก็ อนามัยก็อยู่ใกล้ๆครับใกล้ๆกับอบตอแหละแต่ถ้าต้องมองีินาทีเข้าๆประมาณชั่วโมงครึ่งครับชั่วโมงครึ่งจับพิกัดเะนาะอบตอพังตูก็ได้ก็ไม่ไกลมาก<ช>หรือรว่าถ้าเสือก็ได้ก็ไม่ไกลมากอีกอคุณชาเดี๋ยวขอดูตรงนี้นิดนึงมาดูกันตรงนี้หน่อยนึงนะครับรู้วคุณชาบอกว่ามีให้สี่ด้านใช่ไหมครับใช่ครับเป็นรั้วอะไรกันไงจะบ้างล่ะด้านหน้าจะเป็นรั้วขบอยครับด้านหน้าติดถนนลาดยางเนี่ย เป็นลูวบอยสามชั้นเป็นรั้วนขาวบอยให้สามชั้นครับแล้วข้างหลังละ่ะด้านข้างกับด้านหลังจะเป็นั้วลรุดนามครับโอ้โหอย่างนี้ก็สบายอีกว่าไม่ต้องมาทะเลาะก,กับเพื่อนบ้านใช่การอาเขตเรียบร้อยแล้วครับล้อมั้วแล้วก็สบายอ,อกสบายใจได้ใช่ครับมันยังมีอีกคุณชานคนซื้อส่วนใหญ่นะครับเขาซื้อไปเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะอยากจะปลูกบ้านอยากจะปลูกผลม้ลารากไม้ดินตรงนี้เป็นยังไงบ้างจริงดินเดิมเขาเลยเขาปลูกได้ครับแต่ถ้าอยากจะถมก็ก็ได้ผมก็มีผู้รับเหมา ให้คาแนะนําได้ครับมีแนะนําใช่เอ้ผมลืมเบอร์คุณชาและเบอร์อะไรนะนี่ครับศูนย์เก้าสามเจ็ดเจ็ดสี่แปดเจ็ดเจ็ดสองศูนย์เก้าสามเจ็ดเจ็ดสี่แปดเจ็ดเจ็ดสองโทรได้ตลอดไหมโทรได้ตลอดครับนัดชมได้ตลอดไหมได้เลยครับอ่ะโอเคขอเนี่ยทางเรียกว่าเพื่อนบ้านหน่อยแล้วกันเนาะนี่คุณชาฮะภูเขาเนี่ยที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าฝนมันไม่ตกใช่ไหมครับหน้าฝนเป็นยังไงหน้าฝนเขียวุ่มเขียวสวยเลยใช่แต่ผมเห็นเนี่นี่นี่อันนี้ต้นเผือหรือเปล่า เพื่อใช้ใช่ครับเพื่อมะเขือพวงใ,ใช่ไหมฮะใช่ครับงั้นก็แสดงว่าดินตรงนี้ถ้าเป็นดินธรรมดาเนี่ยเ,เขาเรียกว่าถ้าน้ําถึงเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากใช่ครับอ่านเนี่ยเยขาลดน้ำเขาติดสปริงเกอร์เยอะเลยนะฮะไอ้คุณชานถามต่อครับน้ําตรงนี้เป็นน้ําอะไรนะน้ปะปําประปามู่บ้านครับแรงไหมฮะอ่ามันก็จะมีช่วงที่แรงแล้วก็ช่วงถ้าคนใช้เยอะอันนี้ก็ยอมรับว่ามันจะมีดรอปลงหน่อยถ้าคนใช้พร้อมกันเยอะๆก็ดรอปลงครับมันก็จะไม่แรงมากใช่ครับแก้แก้ไขปัญหายังไง เราก็ติดตั้งถังก็ได้ถังพันลิตรนะครับถังเก็บน้ําใช่เราใช้มอเตอร์ส่งเขาบ้านอะแล้วอย่างนี้คุณชานบางคนเขาบอกว่าอยากจะมาเจาะสมิ r ปั๊มเจาะบ่อบาดาลเพื่อปลูกต้นมงต้นไม้เนี่ยมันเจาะได้ไหมได้ครับสบายเลยลึกไหมครับตรงนี้ผมไม่ไม่ไม่แน่ใจครับอืแต่เอาง่ายๆว่าผมเดาๆดน่าจะประมาณสักห้าสิบหกสิบเมตรประมาณนะเข้าๆเจ็ดสิบแปดสิบไม่เกินนี้คิดว่า คุณชานโอ้โหรถเยอาอย่าเพิ่งขยับไปนะโอ้เยอะจริงๆแล้วอย่างนี้คุณชานผมถามต่อก่อนเดินนะครับก่อนเข้าไปดูในที่เราเนี่ยอย่างนี้คุณชานครับสมมุติว่าซื้อไปแล้วเนี่ยอยากจะปลูกบ้านมีผู้รับเหมาแนะนำไหมช่วยจัดหาให้ได้ครับหาให้ได้เลยอะเดี๋ยวเข้าไปดูในที่เราสักหน่อยนึงคุณชานจะไปแปลงไหนพาผมไปสักแปลงเลยเลือกเอาเลยเลือกเอาเลยเอาเลยเอาเลยครับไปนี้ได้ครับอไปเลยถ้าตามคุณชานมาเลยอยากจะได้ดูดินดูทิศดูทางเนี่ยท่านผู้ชมดูถนนดูถนน ต้องรีบดูนะครับถ้าดูช้านี่เดี๋ยวจะไม่ได้ดูเพราะรถมันจะเฉี่ยวไปนะครับเดี๋ยวให้คุณชานพาไปดูข้างในนะครับระหว่างเดินเนี่ยผมขอเนี่ยพูดซ้ําผมกับคุณชานเนี่ยนะอยู่ที่ตําบลพังตุอําเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีห่างจากกรุงเทพประมาณ100กิโลนะครับจับพิกัดอบตพังตุก็ได้นะครับส่งให้ตารางวาเริ่มต้น4 2 9 0 0 0แถมฟรีลัว4ด้านนะครับดินเดินนี่ปรับไปแล้วนะครับมีน้ํามีไฟมีเพื่อนบ้านจฉวดนี่อยู่ในมือคุณชานจะถือมาหมดแล้วนะครับออกค่าโอนให้ทั้หด เอ้คุณชานนี้ดินนเดิมเลยเหรออ่าใช่ครับดินเขาเขาเขาเรียกว่าดินอะไรดินล้วนปนทรายครับดินล้วนปนทรายนะครับเดี๋ยวเดินไปสักนิดนึงไม่ใช่หรอกคุณชานผมหลอกล่อคุณชานมาเนี่ยให้ดูในที่เรานี่ตรงนี้สวยมากข้างหลังคุณชานเนี่ยนะครับขออนุญาตนิดหนึ่งเน่่ๆๆ่เน่่่่่ถึงแม้ภูเขามันจะเขียวใช่ไม่เขียวใช่ไหมฮะแต่ทำเลมันสวยเอะตรงนี้ผมเห็นเขาเรียกว่าถังแชมเปญด้วยเป็นของเพื่อนบ้านใช่ไหมครับอาเป็นของอบตครับอบต เอ้น้ำตรงนี้เราใช้ตรงนี้ป่ะใช่ครับตรงนี้เลยเหรอฮะเขาก็จะเชื่อมไปหลายจุดนะครับอ๋ออ๋อโอ้โหอย่างนี้ก็สบายเลยนะครับภูเขาค่อนข้างจะสวยอยู่หลายๆลูกเลยเมื่อกี้คุณชานบอกว่าเป็นดินล้วนปนทรายใช่ไหมใช่ครับปลูกอะไรก็ได้ใช่ครับแถวนี้ส่วนใหญ่ปลูกอะไรอ่ะถ้าปลูกพืชเกษตรที่เขาทํากันใช่ไหมครับครับลักขึ้นผมจะเห็นเยอะก็จะเป็นกระชายครับกระชายข้างนี้เป็นพริกโอ้เรียกนี้ว่าผักสวนครัว ใช่กระชายพริกมะเขือพวงเคือกนะแล้วก็พวกอะไรล่ะคะนาเต็มไปหมดเลยนะครับโพดอย่างเงี้ยครับอ่าถ้าม่วงผมถามคุณชานิดนึงเรามาอยู่ในที่ของเราแล้วที่เราขายเนี่ยถ้าม่วงในคุณชานะฮะอากาศมันเป็นยังไงหน้าร้อนอมันก็จะร้อนๆแต่ว่ามีลมแสบๆนิดนึงแสบๆแสบยังไงอ่ะก็มันร้อนอ๋อหน้าร้อนแห้งๆถ้าเราถ้าเรามายืนกลางแดดมันก็จะร้อนแต่ข้อดีของเขาคือมีลมพัดโชยตลอดใช่ครับ หลังคุณชานผมถามอีก <ผม S 1> เรื่องนึง <ละ S 2> ม,ม,มีลมมีลมโชยนะผมเปลี่ยนเรื่องเร็วมากคุณชานหลังคุณชานนั่นเป็นบุกเขาหรือเปล่าใช่ครับนั่นคือบุกเขาด้วยใช่ครับอ่าอย่างนี้ก็สบายเลยถามต่อครับกลางคืนเนี่ยเนี่ยเผมไม่อยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหสวนอินทราอะไรนะสวนปาล์มใช่ไหมฮะมสวยเลยกลางคืนคุณชานแถวเนี้ยเปี่ยวไหมครับอ่าไม่เปี่ยวครับมีไฟถนนมีไฟถนนเงียบไหมเงียบครับเงียบไม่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 ไวุ่นวายเหมือนในตัวเขาเรียกอะไรตัวชุมชนอ่า เงียบแต่ไม oh. no mm ่เ hmm. ดียวดายเงียบแต่ไม่เปลี่ยนเหมือนป่าช้าเงียบแต่มีเพื่อนบ้านเยอะมีนั่นก็เพื่อนบ้านนะครับที่อยู่กันรอบๆเนี่ยนะฮะถามคุ้ชานเข้าๆเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเนี่ยหรือในกลุ่มนี้ประมาณสักกี่หลังโอู้เยอะครับนี่รับเข้าไปตรงนี้ก็เป็นโอ้โหเป็นสิบสิบกว่าหลังเลยครับถ้าสมมุติคุณชานคนไม่เชื่อมาดูแล้วเนี่ยกับเคเอสแลนด์กับของคุณชาญเนี่ยสองร้ตารางวาสี่แสนสองหมื่นเก้าพันหรือหนึ่งไร่ในเจ็ดแสนกว่าบาทเนี่ยคุดแดงเนี่ยที่มีรั้วมีน้ำ ก่อนวางมัดจำพาขับรถดูได้ไหมได้ครับขับรถตะเวนสำรวจได้เลยได้ครับเพื่อจะได้ไปดูคาบน้ําว่ามันท่วมจริงไหมตามเสาไฟครับถ้าไม่มีคาบน้ําก็แปลว่าไม่ท่วมครับไปดูซิว่ารานค้ามีไหมไปดูซิว่าเรามาอยู่แล้วเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยแถวเนี้ยมันนอกจากว่าเยอะแล้วเนี่ยอัพยาสัยเป็นยังไงได้หมดแถวนี้มีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรขายไหมมีครับข้าวผัดกะเพราก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟข้าวมันไก่มีครับสบายเลยเอ้คุณชานผมมีคําถามอีกแล้ววันนี้ถามจังเลยนะครับ ข้างหลังคุ้นชานมงเห็นอะไรที่มันสูงๆนะอ๋อเป็นวัดครับวัดป่าวัดป่าอ้าอย่างนี้วัดป่าก็ต้องมีเมนแล้วคนก็ต้องกลัวผีดิไม่มีเมนครับวัดป่าไม่มีเมนครับเป็นวัดป่าที่ไม่มีเมนใช่ครับมีผ้าส่งไหมครับมีครับเอ้าอย่างนี้คนแก่ก็ไปทําบุญได้ดิได้ครับข้ามถนนไปได้เลยครับพอมีชื่อไหมครับวัดป่าหนองมอแกงครับวัดป่าหนองมอแกงอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองใช่ครับฮะเยอะไหมถามหน่อยอ่า ไม่ไม่เยอะครับตรงนั้นไม่ไม่มีไม่กี่รูปครับเป็นวัดแนวสงบครับอ่าหลายคนชอบไม่ใช่หรอกเขาชอบความสงบคุนชานที่ถามเนี่ยบางคนเขาไม่ชอบวัดที่วุ่นวายไม่ชอบวัดที่ติดในวัตถุชอบวัดป่าวัดสงบก็อันนี้ก็เหมาะได้เลยครับวัดป่าหนองหม้อแกงใช่ครับอ่าไปเดี๋ยวเราเดินกันไปสักหน่อยนึงจะถามคุนชานเนี่ยผมเห็นแล้วรั้วแล้วอ่าเขาเรียกว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นถนนที่ติดถนนลาดยางเนี่ยแลวอ่าเขบอยสามชั้นครับผมแล้วที่เป็นรั้วลวดหนามนี่กี่ชั้นเส้นลวดหนามหกชั้นครับหกชั้น หมารอดยังยากเลยใช่อ้าพูดถึงเรื่องนี้คุณชานนึกขึ้นได้อีกนะครับโจรเป็นยังไงไม่มีครับโจรขโมยไม่มีครับเยัาเสพติดนะครับอ่าไม่มีครับมั่นใจเลยครับคุณชานอยู่แถวนี้มารู้เรื่องรู้เลยว่าไม่มีพวกนี้ครับสบายอกสบายใจได้ครับคนมาอยู่คุณชานกับพี่คุณชานสองไรตารางวาสี่แสนก็บาทนั่นนะครับแล้วก็หนึ่งไร่เจ็ดแสนก็บาทเนี่ยเขามาอยู่เนี่ยผมถาต้องตรงจากใจเลยมีอะไรน่ากลัวไหมไม่มีครับ ดินน้ําลมไฟภัยพิบัติ่นากลวภัยธรรมชาติาโจรขโมยไม่ครับของกินของอยู่หาง่ายครับอุน่นอกอุ่นใจได้ครับอ้าวอย่างไง<ร>ใครคมาให้แล้วครับอ่าใครอยากจะได้อยากจะชมก็ขอให้นัดมาเถอะผมว่ามันคุ้มค่าอีกหนึ่งที่นะครับแล้วอย่างที่บอกมันมีเพื่อนบ้านอย่างที่บอกเนี่ยภูเขาลําเนาภัยเยอะแต่ไม่หมดเลยนะครับเอ้คุณชานท้าม่วงครับถ้าม่วงเนี่ยคุณชานบอกว่าถ้ามาเนี่ยให้ไปวัดท่าม่วงใช่ไหมครับ เออขอโทษวัดถ้ำเสือใช่ไหมครับใช่ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับอ่าอย่างเราเนี่ยเมื่อกี้คุณชานบอกกี่กิโลนะประมาณสิบสามสิบสี่โลครับอย่างนี้คุณชานครับคนที่จะมาดูที่เราเนี่ยกลัวเสียเที่ยวถือโอกาสมาเที่ยวด้วยได้ไหมได้เลยครับไม่ต้องมาดูที่เราอย่างเดียวใช่มีอะไรน่าเที่ยวบางท่าม่วงเอ่อท้าท่าม่วงที่อ่าดังๆถ้าเป็นแนวธรรมชาติก็จะเป็นวัดเนี่ยครับวัดวที่เขาวัดวัดอ่าวัด วัดจำเสือวัดํำเสือถ้าเป็นคาเฟ่ดังๆก็มีนากาแฟมีนากาแฟใช่มีเขื่อนด้วยดิครับเขื่อนอะไรนะจําไม่ได้เขื่อนไม่ไม่กองป่ะใช่ครับอ๋อยุ้ยคแต่ว่าเขื่อนเขาจะเล็กนะครับไม่ได้เป็นแบบทีท่องเที่ยวแบบเหมือนไม่ใหญ่มากไม่ใช่เขื่อนสีอ่าเป็นเขื่อนที่ไม่ใหญ่มากแต่คนเนี่ยขับรถมาเที่ยวได้โออีกหลากหลายที่คนจะมาเที่ยวท่าม่วงนะครับของปลาอาหารปลาอย่างเงี้ยมีครับอ้าทำไมมันมาจากไหนอ่ะเอาก็ที่บองการนี้เขาจะร้านพวกอาหารปลาแถว วัดธรมวัดบ้รวัดทรเสือครับอ๋อ,เ,อเขาเรียกว่าเมืองการเนี่ยเป็นเมืองที่มีธรรมชาติมีป่าเขาลําเนาภัยมีแม่น้ําเยอะจะก,กี่ฤดูนี่จะมีแต่แหล่งท่องเที่ยว<ช>เพราะฉะนั้นของกินของใช้อาหารป่านีเต็มไปหมดเลยท่าม่วงนี่ก็คือถือว่าไม่ไกลเลยไม่ไกลครับถ้ามาจากกรุงเทพคุณชานเราต้องไปเมืองการก่อนหรือไปท่าม่วงก่อนอ่าถ้ามาจากกรุงเทพท่าม่วงถึงก่อนครับท่าม่วงถึงก่อนอีกใช่ไม่ต้องเขาเรียกว่าตะเลิดไปเมืองการไม่ต้องครับจากนี่ไปเมืองการตัวจังหวัดี่ไกลไหม ประมาณยี่สกโลครับอ้าวอย่างนี้ถึงก่อนก็สบายเลยทีฮะใช่ครับถือว่าไม่ไกลมากใช่ครับคุณชายมี FC ฟซีเขาถามว่าแน่อ่ามั่นใจใช่ไหมขึ้นชื่อว่าท่าม่วงเนี่ยกาญจนบุรีเนี่ยฉนดงกูแดงชัว์มั่นมั่นใจใช่ไหมใช่ครับทําไมถึงมั่นใจล่ะครับเนี่ยครับฉนดผมโอนแล้วครับฉนดอยู่ในมือใช่อ้าท่านผู้ชมนี่ผมพูดทวนนิดนึงนะครับ2องไล่ตารางวา429,000นหนึ่งไร่700,000นเกาบาทท่าม่วงกาญจนบุรีกับเคเอสแลนนะครับนี่ใครเข้ามาชมแล้วชอบอย่าลืมดดิกกหหหััวววใจรๆคนนละง่อยอยโโ้ คนเข้ามาดูเพียบเต็ไมไปหมดเลยนะครับ,รบ F อปสีฟแอแดงเต็ไมไปหมดเลยนะครับสงสัยยังไงโทรหาคุณชาญได้นะบางคนไม่ค่อยเขาเรียกว่าข้อมูลฟังไม่ทันโทรมาเถอะไอ้เบอร์ที่แกถืออะ่ะศูนย์เก้าสามเจ็ดเจ็ดสี่แปดเจ็ดเจ็ดสองผมทูดอีกนิดนึงคุณชาญแต่เดี๋ยวไปพูดกันตรงถนนหน่อยนึงถ้ามาซื้อคุณชาญเนี่ยผมขอพูดของของแถมนะมีอะไรบ้างนะที่ให้อ่ะมีน้ําครับผมมีไฟครับมีรั้ว มีค่าโอนครับมีอะไรอีกครับสัญญาณมือถือเป็นยังไงดีครับมีอินเทอร์เน็ตแถวนี้ไหมครับมีครับสายอินเทอร์เน็ตอะนะสายไฟเบอร์นะอ๋อสายไฟเบอร์อันนี้ไม่ไม่แน่ใจครับอ่าแต่ผมว่าข้างๆข้างเคียงนี่น่าจะมีแน่นอนนะครับพงชานผมถามอีกนิดนึงครับเดี๋ยวยืนถามตรงหน้าถนนเนี่ยกลางคืนผมถามต่อแต่ต้องถามเบาๆเดี๋ยวผมโดนเดี๋ยวผมโดนกลางคืนเนี่ยเพื่อนบ้านแถวนี้แถวๆนี้นะกินเหล้าเมายากันเสียงดังไหมไม่ครับไม่มี สงบเหมือนกันสงบครับแล้วอย่างนี้คุณชานบางคนเขาอยากจะได้ที่ที่เอาไปเลี้ยงหมาเขาพูดอย่างนี้เลยนะมีเอฟซถามผมเยอะเลยอยากจะได้ที่ไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงไก่ที่มันไม่ไม่รบกวนใครคุณชานแล้วก็พูดง่ายว่ามีความเป็นส่วนตัวตรงนี้ตอบโจทย์ได้ไหมตอบโจทย์ครับทําได้เลยทําไมคิดว่าทําได้ครับเอาา่อตรงนี้เราเป็นที่โล่งนะครับที่มันโลง่งใช่แล้วถ้าเราเลี้ยงหมาแบบไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นฟาร์มหมายอย่างเงี้ยมันก็คือเรื่องธรรมชาติที่ว่า หมากเขาก็อยู่ได้วิ่งเล่นได้ครับไม่เป็นรบกวนใครเขาใช่ถามคุณชานต่อนะครับอย่างเงี้ยที่ของเราเนี่ยมันเกี่ยวกับถามไปตอนต้นแล้วจะเอาไปเลี้ยงเนย่ยคุณชานขอโทษจะเอาไปขายของนะครับนอกจากเลี้ยงสัตว์แล้วจะไปขายของโชว์หงโชว์หวยอย่างเงี้ยถามคุณชานกลับนะครับจะขายอะไรได้บ้างก็ของสดก็ได้ครับหรือว่าของอาหารแห้งได้หมดเลยครับได้หมดเลยร้านข้าวก็ได้ได้หมดเลยใช่ขายของเป็นเรื่องง่ายคุณชานแต่ขายได้เป็นเรื่องยาก ถามหน่อยว่าขายแล้วจะมีคนซื้อไหมอ่ะอ่ามีครับคนที่ไหนจะมาซื้อก็นี่อะไรคนในชุมชนนี่แหละครับเพราะว่าร้านหวยก็มีครับตรงนั้นรถที่มันผ่านเนี่ยจอดกินได้ชจอดซื้อได้ใช่ครับไม่ใช่หรอกคนเท่าคนแก่ที่มุงถามอย่างเงี้บยาบางคนเนี่ยเขามีเงินนะแต่เขาอยากจะแบบไม่ไม่ไม่อยากเหงาอ่ะอยากจะขายของอย่างเงี้ยได้แก้เหงาคนแก่อ่ะทาได้เลยได้ครับคุณชาเดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยนึงนะครับอันนี้ก็สบายอกสบายใจอย่าลืมนะท่านผู้ชมใครสนใจยังไงโทรหาคุณชาได้ คุณชานเลวไอีกฝั่งที่คุณชาเดินเนี่ยฝั่งซ้ายนี่เนี่ยข้างหลังข้างหน้าเนี่ยมันไฟอะไรอะ่ะไฟโซโล่าเซลล์โอ้มันมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอฮะใช่ครับไปถึงสุดโครงการเราเลยเลยดีอเลยหน้าโครงการนี้มีทุกป็นสิบต้นเลยนะใช่ครับอ่าแล้วอย่างนี้ผมเห็นยุ่ข้างนึงเนี่ยเดี๋ยวเดินไปก่อนเดินไปก,ก่อนนะฮะครับผมเห็นสองแปลงสามแปลงอะไรนี่คุณชาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณชาอาจจะฝากเลี้ยวข้างในนิดนึงเพื่อความปลอดภัยแล้วจะได้ดูตัวอย่างไปข้างๆด้วยท่านผู้ชมผมเห็นแปลงข้างๆเนี่ยฮะเขาถมดนแล้วอ่าใช่ครับ แสดงว่ายังขายไม่ได้ขายได้แล้วขายได้แล้วโอนไปแล้วโอนไปแล้วใช่ลูกค้าก็ถมเลยเขาถมเลยใช่ครับพื้นที่เท่าไหร่ไอ้แปลงนี้สามงานกว่าครับเกือบเกือบไรพอทราบไหมว่าถมดินขนาดนั้นน่ะใช้เงินเยอะไหมก็ใช้ไปเจ็ดหมื่นกว่าบาทครับโอ้ไม่ถึงแสนไม่ถึงครับแสดงดินดีด้วยนะครับพี่บอยดินที่ไหนดินหน้าดินแถวๆนี้ครับเอ้อยางนี้แสดงว่าคนซื้อเนี่ยทําแบบเขาได้เลยได้เลยครับซื้อเลือกถมได้เลย อ่าอย่างนี้ก็สบายผมหน้าถนนเลยใช่ไหมครับใช่ครับเอะคุณชานแล้วอย่างนี้ผมถามหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาตรงนี้นิดนึงที่ไปข้างๆเนี่ยอ่าสามงานกวาเนี่ยเขาถมดินอย่างเงี้ยฮะครับสแสดงว่าน้ามันท่วมใช่ไหมล่ะเขาถึงถมเอ่อไม่ใช่ครับไม่ได้ท่วมครับแล้วเ,เขาถมทําไมล่ะเขาอยากปรับให้ตอนสร้างบ้านแล้ววิวมันตัวบ้านสูงอ๋อ้พิทัศน์นะครับอ้าวอย่างนี้พูดอย่างนี้ก็หมายความว่าเพื่อนบ้านที่เขาซื้อไปก่อนหน้าเราเนี่ยเขาจะสร้างบ้านใช่ไหมใช่ครับอ่าเขาเลยถมอีก ใช่ครับถมก่อนสร้างอย่าไปสร้างบ้านแล้วถมใช่ไหมฮะใช่ครับอ่างี้ก็คุ้มเลยสิครับเมื่อกี้ผมฟังผิดหรือเปล่าไม่รู้แปลงข้างๆเรา300ตารางวาใช่ไหมครับใช่ครับที่มีอยู่เนี่ยเล็กสุดเท่าไหร่นะ2งานครับเท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว4ี่แสนสองหมื่นเก้าพันครับสี่แสนสองหมื่นเก้าพันสองหมื่นเก้าพันเก้าพันครับผมอ่าแล้วสักหนึ่งไร่ล่ะเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันครับก็ต่างกันหน่อยเดียวอ่ะถ้าซื้อสองแปลงคุณชานติดกันมีไหมก็เจ็ดหกเก้าครับยังมีอยู่ มีครับอ่าใครสมมุติเราอยากได้สองไร่มีไหมสองไร่มีครับยังได้อยู่ใช่ให้โทรมานะท่านผู้ชมแต่เหลือไม่เยอะแน่นอนครับก่อนไปคุณชานครับเนี่ยจะครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะผมหมุนตัวไอ้สไลด์หนึ่งเอฟซีถามเข้ามาเต็มเลยดูภูเขาท่านผู้ชมดูภูเขาลำนาวภัยนะนี่ยเนี่ยน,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 นี่นี่ดูด้านนู้นมีบ้านคนใช่ไหมฮะบ้านคนที่ห้อมล้อมไม่หมดแล้วนะครับอ่ะคุณชานมีอะไรอยากจะฝากเอฟซีสักหน่อยไหมสำหรับครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครับใครหาที่สองตารางวาหรือหนึ่งไร่อ่ะครับก็อยากให้ มองแปลงเงี้ยเป็นตัวเลือกครับเข้ามาดูได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรมาเที่ยวมาชมกันใช่มาพูดคุยกันมาดูอะไรเงี้ยครับอีกจุดหนึ่งคุณชานผมถามถามแทนใจคนซื้อแล้วกันนะครับสมมุติว่าวางมาัดจำเท่าไหร่นะสามหมื่นครับไอ้ไอ,อ้พังตัวไอ้ท่าม,ม่วงกาญจานาบุรีสองร่ตารางวาสี่แสนสองหมื่นเก้าพันเนี่ยวางจองสามหมื่นครับหนึ่งไร่วางเท่าไหร่ก็เออ่ตอนแรกตอนแรกผมก็จะอยากคิดห้าหมื่นแต่ว่าตอนนี้ชนดมันออกแล้วผมก็ขอราคาเดียวกันไปเลยสามหมื่นอ่า ผมถามตรงนี้วัตถุประสงค์ผมไม่ได้ถามยางอื่นเลยนะครับผมถามว่าวางจองแล้วจะโกงไหมให้โกงครับไม่โกงใช่ไม่หนีไม่มีไม่หนีครับไม่หายไม่ไม่หนีเพราะว่าผมขายมานานแล้วครับอ่าทาสัญญาไหมครับทําครับอ่าท่านผู้ชมแล้วผมกํารันตีให้คุณชายอีกอีกอีกเคสอีกหนึ่งอ,อีกคนหนึ่งเลยนะว่าเขาไม่หนีแน่นอนนะครับถ้าไปดูในสื่ออนไลน์นี่ไปดูยังไงคุณจยนก็อ่า ชื่อเพจ Facebook ครับเคสแลนเคสแลนใชเข้าไปดูในนี้ได้เลยใช่เพราะฉะนั้นการันตีได้ว่าเราไม่หนีไม่หายแล้วก็มีลูกค้ามีประวัติการขายที่ดีครับตั้งแต่คุณชานขายมาทั้งหมดเลยตั้งแต่แรกเลยเคสแลนเนี่ยขายถึงสามลายไหมเกินเพราะหลายสิบลายแล้วเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเขาเรียกว่าเกาะ ป้องกันภัยมนุษย์ก็คือความดีที่เราทํานี่แหละความซื่อสัตย์นี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะโกงนะหลายคนเขากลัวไม่กี่อย่างคุณชานกลัวน้ําท่วมกลัวว่าซื้อที่แล้วราคาแพงกว่าปกติซื้ออะไรนะกลัวคนขายจะโกงกลัวเพื่อนบ้านไม่ดีกลัวภัยพิบัติทางธรรมชาติกลัวของอยู่ของใช้ของกินไม่มีเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้สบายใจได้ครับอย่าลืมนท่านผู้ชมถ้าสงสัยยังไงก็โทรมาหาคุณชานนะครับเบอร์ที่จะถือไว้นะครับเบอร์เดียวเลยนะครับเบอร์อะไรรึเป่ เออแอดไลน์เขาก็เบอร์นี้ได้ครับไอ้ศูนย์เก้าสามใช่ครับเจ็ดเจ็ดสี่แปดเจ็ดเจ็ดสองใช่ครับไลน์ก็จะเป็นของคุณจอยเบอร์นี้ครับอ่ะโทรมาได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณชานมากสำหรับครึ่งชั่วโมงนะครับขอให้เคเอสแอนเนี่ยปิดโครงการตรงนี้ที่พังตู่ท่าม่วงกาญจนบุรีสองร้ตารางวาสี่แสนกว่าบาทหนึ่งไร่เจ็ดแสนก่าบาทได้โดยไวแล้วก็มีโครงการดีๆอย่างเงี้ยมาอีกเรื่อยๆแล้วกันนะครับน้ำท่วมไม่ต้องกลัวนะสบายใจได้ท่านผู้ชมภัยพิบัติไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนบ้านไม่ต้องกลัวนะครัััับมมาาาาาาดดู้้้วววววยตตตเเเองแแลลกกกนนนสิป่่่ไทห็ อ่ะวันนี้ขอบคุณคุณชานมากนะครับท่านผู้ชมโทรมาตอนนี้ได้เลยก่อนที่มันจะหมดนะไปแล้วขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมมีความสุขมากมากนะครับอย่าลืมนะครับคุณชานไว้ใจได้สบายใจได้นะครับกับเคสแลนด์นะครับไม่ต้องกังวลนะครับโทรมาหาแกได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวอะไรเรื่อต่างๆเดี๋ยวก็ให้ได้หมดเกลี้ยงเลย